ครับ ในนามสำนักกฎหมายธรรมรังสี มีท่านทนายสงกาและคณะขอขอบคุณ กำลังใจที่มอบดอกไม้อันสวยสดงดงาม ดอกไม้อันหลากสี รวมถึงดอก ทานตะวัน ซึ่งซึ่งให้ความสดใส ให้ความ ต้านทานเป็นอย่างดีขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็เป็นการสืบพยานฝ่ายจำเลย อีกวาระหนึ่งเป็นวันแรกของสัปดาห์นี้ แล้วก็จะมีวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คณะทนายความก็ได้ทำหน้าที่ เพื่อให้เห็นภาพโดยรวม ของข้อเท็จจริง กรณีน้องชมพู่หายอีกทางหนึ่ง พยานฝ่ายจำเลยที่เรานำเสนอวันนี้ ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านนิติเวช เป็นนายแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญในด้าน การพิสูจน์ การพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลรวมทั้งการ พิสูจน์ในเรื่องของเอ่อ เรื่องเรื่องของวัตถุในการที่เกี่ยวเยืองเกี่ยวหรือเชื่อมโยงกับการ กระทำผิดของผู้ต้องหานะครับนอกจากนี้ก็ยังมีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ของสถาบัน กระบวนการ นิติบัญญัติกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์หรือ สถาบันที่สนับสนุนกระบวนการยุติธรรม ที่มีระดับมาตรฐาน อันสำคัญสำหรับประเทศไทย ครับ คณะทนายความโดยท่านทนายสงกา แล้วก็สำนักกฎหมายธรรมรังสีก็ นำเสนอให้ศาลเห็น หลายด้าน เพื่ออธิบายถึงสภาพ ศพ ลักษณะของศพรวมทั้ง ภูมิประเทศ รวมทั้ง กระบวนการต่างๆที่จะพิสูจน์ ว่า ลักษณะการเสียชีวิตของน้อง มีผู้กระทำให้ตายหรือไม่อย่างไรนะครับ เราก็ได้ทำหน้าที่ให้ข้อเท็จจริงได้กระจายขึ้น เพื่อเห็นหลายๆด้าน การซักถามของทนายจำเลยที่หนึ่งทนายสงกา ได้เนื้อความละเอียดเป็นที่พอใจของฝ่ายเรา ฝ่ายคณะทนายจำเลยนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะมีการสืบพยาน ต่ออีกนัดหนึ่งก็จะเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญ อีกหลายด้านนะครับที่แสดงให้ศาลเห็นว่า การที่น้องขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ เพราะมีความเป็นได้หลายๆทางนะครับ แม้จะเป็นการ เสียชีวิตของน้องที่ไม่ทราบสาเหตุการตาย แต่เราก็พยายามให้เห็นว่าการเสียชีวิตนั้น แม้จะผิดธรรมชาติ แต่ก็ไม่ถึงไม่ไม่ให้ไม่ถึงขนาดว่า มีผู้ประทุษร้ายหรือกระทำให้น้องเสียชีวิต เรามีความพอใจระดับหนึ่งที่นำเสนอข้อเท็จจริงในด้านของจำเลยขึ้นมาครับ โอกาสนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตามและให้กำลังใจคณะทนายความธรรมรังสีของเรา โอกาสนี้ขอเชิญท่านทนายสงกาครับ
คืออย่างนี้นะครับ <coughs> วันนี้ก็สืบพยาน พยานจำเลยนะฮะพยานของจำเลย ก็คือ ช่วงเช้าก็สืบ ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชนะครับ ช่วงบ่ายก็สืบ ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์นะครับ พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล พยานก็เบิกความประกอบพยานหลักฐาน ต่างๆนะก็เป็นที่พอใจฝ่ายจำเลยนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นการสืบพยานจำเลยที่เหลือ พรุ่งนี้เหลือพยานทั้งหมดสี่ปาก จะสืบให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้ครับ ตามที่กำหนดวัดนัดไว้ วันนี้พยานก็ถือว่าเบิกความได้ดีมากดีมากนะฮะและเป็นส่วนที่เป็นสาระสำคัญของคดีด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดก็จะไม่เปิดเผยนะครับ อย่างที่เล่าหรือแจ้งให้ทุกท่านทราบแต่แล้วว่าในส่วนของคดีจะไม่จะไม่กล่าวรายละเอียดลงไปลึกนะฮะ ก็คงจะวันนี้ก็ถือว่าเป็นที่พอใจทั้ง ของลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ในส่วนของพรุ่งนี้ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด กับพยานที่เหลือนะครับ จะต้องสืบพยานให้เสร็จสิ้นภายในพรุ่งนี้ ตามที่ศาลกำหนดนัดนะครับ ส่วนรายละเอียดพรุ่งนี้มีสืบพยานอะไรบ้าง อันนี้ก็เปิดเผยไม่ได้นะฮะ ขอขอเป็นสงวนความลับนะฮะตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ก็ที่สืบมาก็ถือว่าได้ ได้ได้ความพอใจทางสมควรนะครับ ลุงพลป้าแตนมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็สำหรับลุงพลเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องทันตะวัน แล้วก็คุณจอยเชียงใหม่นะครับสำหรับ ดอกไม้สวยๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับ ที่ได้ทำหน้าที่นะครับ อย่างดีที่สุดในวันนี้นะครับ วันนี้เป็นการสืบพยานสองปากนะครับ ซึ่งเป็นพยานที่สำคัญมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น เป็นการสืบพยานที่ ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมได้ได้ติดตามมานะครับ
อ่ะ ลุงพลอ่ะ
เอ่อ
เอาละ
ป้าแตนมีอะไรเพิ่มเติมอ่ะป้าแตน นะมีอะไรเพิ่มเติม
เอ่อ วันนี้ก็ จริงๆทนายก็พูดหมดแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เรา คืออย่างลุงกับป้าเนี่ย เข้าใจว่า คือยิ่งยิ่งไอ้สืบเรียกว่าอะไรสืบนักวิชาการใช่ไหมคะที่คนขึ้นขึ้นมาสืบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ยิ่งต้องใช้แบบเอกสารต้องใช้อะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายซึ่งมันค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อนก็เข้าใจทีมทนายที่ต้องทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทนายทีมธรรมรังสีด้วยนะคะที่ คือ คดีมันเอกสารมันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็ต้องเหนื่อยบ้างนอนดึกบ้างอะไรสารพัดเลยก็ เป็นกำลังใจให้กับทีมทนายค่ะลุงกับป้าก็ สู้ๆเหมือนทุกครั้งแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้ยิ่งถ้าถ้าวันไหนมาที่ศาลมาอะไรเนี่ยทุกคนจะคอยสนับสนุนทุกๆด้านเลยนะช่อดอกไม้กระเช้าบางทีก็ซื้อสินค้าช่วยอะไรช่วย ทุกๆครั้งเลยก็ ไม่มีคำบรรยายสำหรับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะขอบคุณมากๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมทนายต่อไปค่ะเหลืออีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะก็คือเอกสารต้องแน่นนะนะด้วยความละเอียดทีมทนายทำงานได้ดีมากๆเลยแล้วก็ ขอบคุณมากค่ะ
ก็เป็นพยานผู้เชี่ยวชาญนะครับ เราสืบเรานำเสนอศาลเพื่อให้เห็นความเห็นทางวิชาการ หักล้างกับพยานฝ่ายโจทก์ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มี ความเชี่ยวชาญทั้งด้าน วุฒิการศึกษา ทั้งในและต่างประเทศรวมทั้ง มีความเชี่ยวชาญเพราะประสบการณ์ในหน้างานมาตลอด เราเลยนำเสนอเป็นวิชาการถึงขั้นเชี่ยวชาญ เพื่อจะหักล้างพยานฝ่ายโจทก์โดยเฉพาะเรื่อง แสงซินโคตรอน นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ภาคเช้าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหนึ่งภาคบ่ายก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ อีกด้านหนึ่งนิติ วิทยาศาสตร์ก็ทำให้ จำเลยทั้งสองลุงพลและป้าแตน มีความสบายใจ เป็นอย่างมาก แทบจะว่าที่สุดก็ได้ เพราะ การเบิกความของพยานทั้งสองปากวันนี้ เป็นเหตุเป็นผล ในหลักวิชาการและเป็นเหตุเป็นผลกับภูมิประเทศ กับสภาพที่พบศพ กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ให้เห็นว่าตามแนวทางที่เรา ต่อสู้คดีไว้ ครับเพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าเป็นวันที่ลุงพลและป้าแตน ได้มีความสบายใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับ วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายในการสืบพยาน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในความคืบหน้า ของการดำเนินกระบวนพิจารณาในฐานะฝ่ายจำเลย ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่มอบกำลังใจให้สำนักกฎหมายธรรมรังสีอีกครั้งหนึ่ง และเข้าหน้าฝนแล้วขอให้ทุกท่านจงดูแลสุขภาพร่างกายไว้ แล้วก็รักสามัคคีกันไว้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ ก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ
เสริมหน่อยเสริมหน่อย
ขอเสริมนิดนึงนะครับ ที่ประโยคที่ลุงพูดว่าวันนี้เป็นการสืบพยานที่ดีที่สุดนะครับที่สุดเท่าที่เท่าที่ได้ อยู่ในห้องพิจารณานะครับส่วนวันอื่นๆที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดเช่นกันนะครับ แล้วกับ ตอนเย็นเนาะตอนเย็นก็ต้องขอบคุณ คุณอะไรครับ เจ เอ็น แอนไกลใช่ไหม เจ เอ็น แอนไกลนะครับที่เป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่ ทำหน้าที่นะครับของ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีด้วยดีตลอดมาเย็นนี้ก็เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารมื้อค่ำนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ไม่มีนะแต่ไม่มี
นี่ค่ะ อ่ะลงไป